กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยวันนี้มาอยู่กับผมเอง พี โอ พี ไผ่วันนี้เราจะมาเล่นเกม Minecraft กันใน อี พี ที่ สาม ใช่ วันนี้เดี๋ยวเราจะไปดูฟาร์มอ้อยของเราว่ามันโตยัง ว้าวผลผลิตไม่มีขึ้นเลย ซึ่งใน อี พี นี้เราจะมาเลี้ยงสัตว์กัน ไม่ใช่ Pet Simulator นะ Pet Simulator มันใช้แรงงานสัตว์ โอเค ขั้นแรกปลูกข้าว โอเค เอาข้าวออกมา เพราะว่าใน อี พี นี้เราจะไปทำการ เออไปทำการหาแกะ แต่ก่อนไปเราไปเอาไม้ก่อน ไปเอามาเอาบล็อกไม้ เพราะว่าตอนนี้ไม้เราค่อนข้างจะมีน้อยหลังจากการเออคราฟแท็บดอเยอะเกินไป คือเพื่อนผมเนี่ย มันอะมาบอกผมนะว่า เฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อน เสียงอะมันอันกากเกินไปแล้วเพลงเนี่ยก็ให้เบาลงได้ คราวนี้คือพูดใกล้ลำโพงมาก ตอนนี้เราจะมาพูดใกล้ลำโพง ซึ่งเราจะได้ยินเสียงกันบ่อยมาก โอเค แค่นี้เสียงแค่นี้พอละ โอเค เดี๋ยวเราเอาไม้มาเลย แล้วเราก็จะไปคับรั้ว แล้วก็ไปตามตามหา แล้วก็ไล่ล่าหาสัตว์ ไป เดี๋ยวเราไปทำการคราฟของก่อน สิ่งที่เราจะใช้ก็คือรั้ว ขั้นแรกเราก็ต้องคราฟไม้มาก่อน หลังจากนั้นก็คราฟรั้วมา จากนั้นก็คราฟมา แล้วก็คราฟประตู ถ้าไม่มีประตูเราก็ออกไม่ได้ ที่จริงเราก็ใช้วิธีออกโดยการ เออวาง ไม่ใช่ดิ ออกโดยการใช้ขนแกะวางลงรั้ว รู้สึกเหนื่อยขี้เกียจ โอเค เดี๋ยวก่อนนะ ผิด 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 เราต้องวางไว้ตรงนี้ กรงแรกเราจะเอาเป็น เอาวัวแล้วกัน ไหนๆวันก็อยู่ใกล้ๆสองตัว แล้วไม้ก็หมด ครับโต๊ะครับไว้ตรงนี้เลยแล้วกัน แล้วเราจะครับทำไม ฟาร์มอ้อยเราก็มี พกติดตัวไว้อันนึงแล้วกัน โอเค รั้วเราก็จะวางไว้ตรงนี้ก่อน เอาไว้ติด เราต้องมีโต๊ะคราฟไว้ติดตัว ไม่เวลาขี้เกียจเดินกลับมาบ้านด้วย คราฟมาเลย อันหนึ่งคราฟอันนึงเนี่ยน่าจะได้สามกว่าอัน คือเสียงเนี่ยมันจะไม่ค่อยได้ยินเพราะว่าลำโพงผมมันไม่ค่อยได้ยินชัดเจน โอเค ถ้าเพื่อนดูอยู่นะ ขอบอกไว้เลยว่าคลิปนี้เนี่ยตัดต่อ ถ้าไม่มีมึง ก็ไม่คลิปเสียงก็จะ เสียงก็จะ เสียงก็ โอ้เสียงติดอ่าง เสียงก็จะเบา โอเค ได้เวลาหลอกล่อประชาประชาบัว เข้ามาแล้ว อันนี้พูดใกล้ลำโพงเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยว อีกตัวหนึ่งอยู่ไหน คือผมไม่มีหูฟังไง หูฟังมันหาย พอยายผมเอาไปซ่อนไว้ตรงไหนไม่รู้ ผมก็เลยไม่เห็นนั่นแหละ มาเร็ว พวกวัว ชาตินี้จะได้เข้าคอกไหมเนี่ย เข้ามา หลังจากนั้นก็ ผสมพันธุ์ แล้วเราก็จะได้เวล เวลสิบแล้ว ต่อไปก็คราฟต่อเลย กรง เราต้อง งั้นก็คราฟมาเลยแล้วกัน อืม ส่วนไอ้ creeper หลังบ้านนี่ก็เอาไว้ที่หลัง เดี๋ยวเราค่อยมาสร้างตอนมีไม้ผ้าแล้วกัน ไม่ใช่ดิ ตอนมี เออ เขาเรียกว่าอะไรนะ นั่งร้าน มันจะได้ มันจะได้แบบปีนง่ายๆเลย ขี้เกียจ ทุบขึ้นทุบลง เอาง่ายๆคือขี้เกียจต่อบล็อกขึ้น วางโต๊ะไปในที่สุดโต๊ะครับก็มีประโยชน์ อืม เดี๋ยว วางผิดที่ โอเค ต่อไปก็ครับประตูรั้ว นี่ไงเจอแล้ว แล้วเราก็ วาง แล้วก็ทุบหญ้าออก ต่อไปก็หาแกะ แล้วเราก็ต้องไปนอน เพราะดวงอาทิตย์มันกำลังจะตกดิน speedrun ไปเลย ถ้าเราไม่นอน monster มันจะเกิด และไอ้เขียวๆมันก็จะระเบิด แล้วบ้านเราก็จะบึ้ม และถ้าเราไม่นอนเราก็นอนไม่ได้อีก ถ้าเราไม่นอนเราก็จะไม่สามารถนอนได้ เจ็บคอ ไม่ได้ติดโควิดหรอกนะ แต่กล ดังเกิน ต่อไปเราก็แค่หาแกะ ถ้าแกะเป็นสิ่งที่ไม่ค่อยสำคัญแต่ก็เอามาด้วย มันก็ ดีอยู่พอสมควรเลย ถามว่า modpack โหลดมาจากไหน โหลดมาจากแอป Minecraft พิมพ์ว่า Minecraft แล้วเลื่อนไปเจอ เลื่อนไปหา รูป pickaxe เดี๋ยวก็เจอเองอะ หาไปเองอะขี้เกียจบอก แต่ที่รู้คือถ้าใครอยากติดตามช่องพี่ต้อมเนี่ย ผมทิ้งไว้ใต้ลิงก์ เอ้ย ทิ้งไว้ใต้คลิปแล้วกัน เพราะขี้เกียจบอกชื่อช่อง อืม เอาง่ายๆคือ ถ้าชื่อช่องพี่เขาจริงๆก็ชื่อพี่ช่องพี่เขาชื่อทอมมี่จัง ใช่ วัวอีกแล้ว ทำไมไอทีอยากจะเจอแกะเจอแต่วัว ไม่เจออะไรเลย ขอกินแอปเปิลก่อน อืม ขี้แตก ขณะนี้เรากำลังตรวจสอบหาแกะ ตอนนี้ แกะอยู่ไหน ห้ามแกะอ่าน อืม แกะฉันอยู่ไหน คลิปนี้มันจะได้เลี้ยงแกะไหมเนี่ย อืม อะไรนี่แม่ โอเค แป๊บหนึ่งนะ นั่นไงเจอแกะแล้ว เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะแม่ มาแกะ ถ้าได้ตัวหนึ่งแล้วก็หาอีกแค่ตัวหนึ่ง เดิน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  โอเคเข้าไปในเล้า อืมโอเคเข้ามา แกยังไม่มีคู่นะ ใช่แกยังไม่มีคู่แกไม่สามารถรับประทานอาหารได้เดี๋ยวผมขอตัดไปอีกตอนหนึ่งเลยแล้วกันต่อ จากตอนที่แล้วเรา กำลัง หาแกะ แกะอยู่ไหนวะ เดี๋ยวเราลองไปหาบนภูเขา ว่าจะเจอแกะไหม โอเคตอนนี้เราก็ทำการ ให้แกะ ผสมพันธุ์ ไปหลังจากนี้เราก็มีแกะ ทั้ง ครบแล้วก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปนี้แล้วก็ กดไลค์เยอะๆเลย สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมมาพิมพ์ต่อบอกพิมพ์คำว่าต่อใน ผมจะได้ทำ อี พี หน้าสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะบ๊ายบาย